โรงเรียนพรุพีพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 11 ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลพรุพี อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 500 คน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 39 คน บริหารงานโดย นางจันทนี รักธรรม ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนพรุพีพิทยาคม วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ปัจจุบันปัญหาขยะนับว่าเป็นปัญหาใหญ่สำหรับโรงเรียนพรุพีพิทยาคม สำหรับปัญหาขยะที่พบมากที่สุดในโรงเรียนได้แก่ ขวดน้ำพลาสติก ถุงพลาสติก และขยะจากสมุดหรือหนังสือที่ไม่ใช้แล้ว ซึ่งปริมาณขยะเหล่านี้ในแต่ละวัน สร้างความสกปรกให้กับพื้นที่ต่างๆ ทั้งในภายในและภายนอกโรงเรียนเป็นอย่างมาก จากสภาพปัญหาดังกล่าวจึงทำให้โรงเรียนพรุพีพิทยาคม ซึ่งนำโดยผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูทุกท่าน ได้ดำเนินการโครงการโรงเรียนปลอดขยะ เพื่อแก้ปัญหาขยะในโรงเรียนให้หมดไป โดยได้ดำเนินการตามแนวทางดังต่อไปนี้ นโยบายและการดำเนินงานเกี่ยวกับการกำจัดขยะของโรงเรียน 1. ประชุมคณะครูนักเรียน ผู้ปกครองของนักเรียนและผู้นำชุมชน เพื่อความตระหนักและความเข้าใจร่วมกันเกี่ยวกับปัญหาขยะในโรงเรียนและชุมชน 2. ประกาศโรงเรียนเป็นโรงเรียนปลอดขยะและชุมชนปลอดขยะ เพื่อรับทราบโดยทั่วกันส่งเสริมการจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ให้สะอาด สวยงามและปลอดภัย ปราศจากขยะ จัดกิจกรรมเพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสำนึกที่ดี ในการจัดการขยะ และมีทักษะในการดูแลรักษาความสะอาด เช่น กิจกรรมเวรประจำวัน กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์และจิตอาสา กิจกรรมส้วมสุขสันต์ กิจกรรมวันคลีนนิ่งเดย์ เป็นประจำทุกเดือน เป็นต้น สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับขยะชนิดต่างๆให้กับนักเรียนและส่งเสริมการคัดแยกขยะ โดยจำแนกขยะเป็นประเภท เช่น ขยะเปียก ขยะแห้ง ขยะทั่วไป และขยะอันตราย เพื่อง่ายต่อการจัดเก็บและทำลาย มีการรวบรวมขยะรีไซเคิลในห้องเรียนมาขายเป็นเงินกองกลางในการบริหารห้องเรียน โรงเรียนได้ดำเนินงานเป็นโรงเรียนปลอดขยะ โดยใช้หลัก 3RS ดังนี้ 1. Reduce คือการลดปริมาณขยะ 2. Reuse คือการใช้ซ้ำ 3. Recycle คือการนำกลับมาใช้ใหม่ นอกจากนี้โรงเรียนได้ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนบูรณาการ การจัดการขยะในรูปแบบโครงการ จากขวดน้ำพลาสติก ซึ่งเป็นปัญหาหลักของโรงเรียน และทั้งนี้ในการจัดการบริหารขยะทั้งระบบอย่างยั่งยืน โรงเรียนได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการบริหารการจัดการขยะมูลฝอยของชุมชน จังหวัดสะอาด ระหว่างโรงเรียนพรุพีพิทยาคม กับเทศบาลพรุพี หัวหน้าส่วนราชการ วัด ผู้นำชุมชน และสถานประกอบการ เพื่อให้ดำเนินงานได้รับความร่วมมือ และขับเคลื่อนไปด้วยกันทั้งระบบ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งในและภายนอกอย่างเป็นอย่างดี ผลจากการดำเนินงานด้านการจัดการขยะอย่างเป็นระบบจริงจังและต่อเนื่อง ทำให้ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทุกคนและนักเรียนมีจิตสำนึกในการรักษาความสะอาด นักเรียนมีทักษะในการคิดแก้ไขปัญหา มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สามารถนำขยะมาประดิษฐ์เป็นของใช้ที่มีประโยชน์ ช่วยลดปริมาณขยะและขจัดขยะได้ด้วยตนเอง และขยายผลไปสู่ผู้ปกครองตลอดจนชุมชน ให้ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดในบ้านเรือนในชุมชนได้อย่างยั่งยืน